พระแม่เจ้างามนักใครจักเหมือนพระแม่เจ้าดุดเดือนดูสดใสพระแม่เจ้างามท่วนน้ำพระไทยพระแม่เจ้าครองดวงใจพระสกนิกรลุเฉลิมพระชนมพรรษาขอพระองค์ทรงขวัญฟ้ามหิสรศสิริลักษ์สิริกิต สิลิขจรกราบพระบาทขอถวายพระพรทรงพระเจริญด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านางนิสสากองแก้วนายกสมาคมช่างตัดเสื้ออุบลราชธานีพร้อมคณะกรรมการ